โอ้ยช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่น Blox Fruits เลย แต่อยากเวลตันทำยังไงดี ขอแนะนำ TNT Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและ Mad City ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ที่หาผลปีศาจจังเลย อ่ะ ไม่พออีกแล้วซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate 6ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับที่ผมในเกมเริ่มมาที่ชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับ มาแล้วครับที่ทุกคนรอคอยเนี้ย อัปเดต 12 นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะพาไปดูเกาะใหม่ก่อนนะครับ คือมันก็ไม่ชิงเป็นเกาะแล้วมันเป็นเรือ ผมชอบลงน้ำแล้วก็เดินบนน้ำได้วะติดชินโนบิไลท์2ไปหน่อยช่วงนี้ นะครับ ที่ผมเปิดเสียงเกมเนี่ยเพราะผมอยากรู้ว่าเสียงเพลงพอเข้าไปในเนี้ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็เลยเปิดไว้เดี๋ยวขอลองสำรวจดูมีอะไรไหม ไม่น่ามีแล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเรือนะภาพแตกๆหน่อย โอเคเข้าไปกันเลย เพลงเปลี่ยนนะเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ก็คือเพลงมันจะเปลี่ยนเหมือนเดิม นะครับ ที่ผมเปิดคือผมอยากฟังพร้อมทุกคนเลย ว่าเพลงมันเป็นอย่างไรในนี้นะครับ ก็โอเค โอเค ถือว่าได้ฟังเพลงแล้ว เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตอนผมมาครั้งแรกผมไม่ได้ลงมาตรงนี้ อ๋อ มันที่พาปกติเนาะเรียกอะไร เปิดทางคีสังเกตดู 1,275 ใครที่เป็นแบบแฟนวันพีซน่ะ น่าจะรู้นะว่ามันคือเรืออะไร มันเรือของใครนะ แต่ซึ่งผมไม่ได้แฟนวันพีซแบบตัวยง ผมไม่รู้ว่ะ ใครรู้ก็อันนี้เมนไว้เนาะ ตรงนี้มันมีอะไรเปล่าวะ มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ อันนี้นี่น่าจะต้องเก็บไอ้ ค่าเงินใหม่อ่ะผมเห็นค่าเงินใหม่ คือผมเดินสำรวจไปนิดนึงแล้ว แต่ว่าแบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือทางที่เรามาใช่ไหม ตรงนี้คือ checkpoint ผม checkpoint ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้กัน ตรงนี้ลงได้ บรรจบกันเปล่าวะ ฮะ บรรจบกัน ก็คือสองฝั่ง โอเค อันนี้ quest นะ quest เริ่มที่ 1,250 นะครับ แล้วก็จบที่ 1,325 นะ เวลตัน 1,050 นะครับ 1,350 เอ้ย ตรงนี้ก็เป็น quest นั่นเอง นี่เนี่ย Ship Steward Ship Steward นี่ใช่ไหมโอเค ผมสู้ได้ เวลมันใกล้ๆกัน โอ้ย นี่ครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับตีแล้วมันจะ drop ของนะตัวนี้ เดี๋ยวตีให้ดู เดี๋ยวผมทำภารกิจนี้ดูเลยแล้วกันมันจะ drop ของ ไม่ drop ว่ะ นี่ไง drop แล้วนะเป็น Entoplasm นะครับ Endoplasm ตอนนี้ผมมี3อัน เดี๋ยวขอตีบอสให้เสร็จก่อนไม่ใช่ตีนี่เสร็จก่อน โอเคครับตีเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมมี Entoplasm 7อันนะครับ8อันละ Entoplasm ผมยังไม่รู้นะว่าถ้าเก็บครบแล้วแรกเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะไปพูดถึงผล Awaken นะครับผล Awaken ตัวนี้มีเพิ่มมานะครับ2ผล นะครับเป็นผลไฟทุยไม่ใช่ผลแสงนะครับกับผลความมืดนั่นเอง นะฮะก็อยู่ที่นู่นเลยแล้วกันอยู่ที่นู่นนะ ก็คือมันก็จะโชว์ให้เรากด next แค่นั้นเลยครับมันไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่ นี่ครับ เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้เพิ่มหน่อย เฮ้ยกล่อง เฮ้ย NPC ตรงนี้มีด้วย ใช้100 Entoplasm ตรงนี้มีอะไรไหมมีกล่องโอเค ตรงนี้ เป็นที่พักของลูกเรือเหรอครับแถวๆนี้ จากเกมผีสิง โอเคตรงนี้มีเงิน ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค เวลตัน101350นะครับรอมาตั้งหลายเดือนอะตันเพิ่มมา50เวล ก็นะมันก็เกมมัน พูดไงดีวะ ถึงมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าคนมันก็เล่นเรื่อยๆครับมันเลยทำเยอะมั้งไม่รู้ว่ะแต่ผมคือผมหมดคอนเทนต์แล้วว่ะ ถ้าไม่อัพคือผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วว่ะจริงๆ ที่ผมผิดหวังนิดนึงก็คือ ไม่มี quest บอสให้รับเหรอ ไอห้องนี้น่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่าง เฮ้ยอะไรวะเอานอกเรือ ห้องตีบอสเหรอไม่รู้ว่ะ ไม่มี quest บอสให้รับแบบ รู้สึกเศร้าใจ โอเค ผลไม่มีผลใหม่เหมือนกันผลเหมือนเดิม เด็กครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไป เอ้ยไม่ต้องตัดหรอกเดี๋ยวเราโชว์เอ้ยหรือว่าตัดดี โอเคเดี๋ยวเราโชว์ขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับมา โอเคครับนี่คืออัปเดต12ทั้งหมดนะครับ ข้างล่างอาจจะมองไม่เห็นเวลาที่ผมจะพูดให้ฟังนะข้างล่างมันเป็นแบบ note the delay อะไรนะไม่เป็นไรมันนิดเดียวนะโอเคครับเลเวลนะครับตัน 1,350 นะครับแล้วก็มีเกาะใหม่ขึ้นมาเป็น เรือที่ถูกสาปนะครับเคียวชิป นะครับเก็บ ectoplasm นะจากการล่าศัตรูนะครับเพื่อจะปลดล็อก ของพิเศษผมรู้ว่ามันคืออะไร นะครับแล้วก็มีบอส spawn ใหม่นะครับในตอนกลางคืน อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรเขาบอกว่าอะไรนะคาตาอะไรนะคาตาคุริเหรอ จำไม่ได้ละ นะครับแล้วก็ ผลใหม่ไม่ใช่ผล awaken นะครับสองผลก็คือผลแสงกับผลความมืดนะครับ แล้วก็ เพิ่มTitle System ขึ้นมานะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันได้อะไร นะครับก็เนี่ยมันจะโชว์มาตรงนี้ครับเห็นไหม เนี่ยข้างบนบนซ้ายเห็นไหมครับนั่นแหละครับ อันที่ผมยังไม่รู้นะผมขอข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีชื่อนะครับตรง chat name เรานะครับอย่างเช่น Demon Eye My Game ก็คือแบบ ก่อนหน้าที่เราจะมีแบบคล้ายๆยศป่ะอันนี้ผมไม่รู้นะครับยังไม่ได้ลอง แต่ผมไม่รู้มันพิมพ์ยังไงป่ะ <laughs> แล้วก็ Title That Harder สีที่แบบว่า ยากภารกิจ Title ที่ยากขึ้นนะครับสีก็จะเปลี่ยน แล้วก็มี NPC ใหม่นะครับ NPC ใหม่ วีแล้วก็มี New Secret Rate ก็คือแบบความสามารถเพิ่มเติมน่าจะเป็นความสามารถแบบเพิ่มเติมลับๆของ V1 2 V3 นะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันแบบปลดล็อกยังไงนะผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เพิ่มของแต่งตัว3อย่าง 3อย่างเลยเหรอ ของแต่งตัวใหม่3อย่าง อะไรมั่งวะ เยอะจังอะ ดาบใหม่1เล่มปืน1กระบอก nerf ผล สั่นสะเทือน V2 นะครับ nerf skill บาบาบานะครับ buff นะครับคาตานะนะครับทูทิปเปิลคาตานะนะครับก็คือ ของ skill Z กับ skill X นะครับ แล้วก็เพิ่ม hitbox นะครับตามนั้นเลยนะครับ Fix the Snow Tree อันนี้คือ bug แก้ bug ต้นไม้หิมะต้นหิมะมันคืออะไรไม่รู้ผมไม่รู้ อันนี้ก็แก้ bug ต่างๆนะครับ ก็คืออัปเดตค่อนข้างน้อยนะอัปเดตไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ โอเค ก็ เพิ่มของใหม่3อย่างเนี่ย3อย่างเลยเหรอ ถ้า3อย่างมันควรที่จะมีบอสนะ หรือผมหาไม่เจอวะบอส เฮ้ย ผมเห็นแล้ว ผมว่ามันต้องเป็นหมวกนี้แน่ ไม่ใช่แล้วคิดไปเอง ก็มีทางเดียวครับที่เราจะรู้ว่ามัน มีหรือไม่มีก็คือการที่เราฟาร์ม พลาสมา เอ็กโตพลาสซิซึมไม่ได้อ่านว่าเดี๋ยวนะลืมแล้ว อะไรนะ เอ็กโตพลาซึมเหรอ เดี๋ยวตีแล้วดูกันเอ้ย ไม่บอก เอ็กโตพลาซึม ตอนนี้มี9อัน คือมันต้องเก็บ50อันนะ กับ100อันนะ ก็คือเราเก็บไปเลย150อัน แล้วก็เดี๋ยวไปปลดล็อกทีเดียวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวยังไง ฟาร์มครบเมื่อไหร่ เดี๋ยวได้ดูคลิปกันต่อรัวๆนะครับ รัวๆ แต่ว่าผมน่าจะรัวไม่ได้นะ เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ 11 โมงนะครับ ซึ่งคลิปเนี้ยคุณจะได้ดูประมาณ 4 หรือ 3 โมงเลยแหละนะ แล้วผมต้องไปเรียน ตอนบ่ายนะครับ โอเค ผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามา ฮะ เฮ้ย หาที่สังเกตเป็นอย่างนี้ได้เหรอ ที่เราเดินจะไม่เป็นแบบนี้เนี่ย แบบ โอเคครับ ก็สำหรับนี้ ไปครับผม เย้
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.